ยาโลเสร็จครับพบกับผมได้ในการ OnoderaTV อยู่กับผมในช่วงรีวิวอนิเมะนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวอนิเมะประจำปี สองพันยี่สิบ นะฮะก็เป็นจะมีอนิเมะเรื่องใหม่มากมายกันหลายเรื่องนะฮะก็อย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมได้พูดไปนะฮะว่ามีอนิเมะมาใหม่ในซีซั่นนี้ค่อนข้างที่จะหลายเรื่องและแล้วในวันนี้ผมก็จะหยิบยกอนิเมะเรื่องใหม่เรื่องหนึ่งขึ้นมาพูดถึงขึ้นมาแนะนำนะฮะให้คุณผู้ชมได้รับรู้ว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะสนุกและคุณผู้ชมก็จะได้แบบเอาไปดูกันเอาเองนะฮะว่าเรื่องนี้มันสนุกจริงหรือไม่นะฮะแต่ส่วนมากเรื่องที่ผมแนะนำมาเกือบทุกเรื่องนะจะสนุกหมดเลยนะฮะก็ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ลองไปหาดูกันได้นะฮะก็อนิเมะที่ผมจะมาพูดกันในวันนี้คือเรื่องอะไรนั้นเราก็ไปดูกันเลยนะฮะ
This is my world judgment. Got nothing to say. もしも他に何かもしかそうこういうさ風がが dreamer が僕のなさ We'll say yeah, we'll say yeah.
อนิเมะที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องแดนก้านะฮะหรือถ้าเกิดว่าผมพูดชื่อเรื่องผิดยังไงผมก็จะขึ้นชื่อเรื่องอนิเมะเอาไว้นะฮะก็ทุกคนก็สามารถพิมพ์ที่จะไปหากันได้ฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องอนิเมะเรื่องใหม่ที่เพิ่งมาแค่ตอนเดียวนะแต่บอกได้ตามตรงว่าเป็นอนิเมะที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากนะสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ก็มีเรื่องย่ออยู่ว่าเป็นเรื่องราวของโลกที่จู่ๆก็มีสิ่งมีชีวิตปริศนาขนาดใหญ่ที่เรียกว่ากันโดรุนะฮะผมไม่รู้ว่าผมอ่านผิดหรืออย่างไรก็ต้องขออภัยณที่นี้นะปรากฏตัวออกมาจนทำให้มนุษยชาติใกล้สูญพันธุ์เพื่อการปกป้องเผ่าพันธุ์ของตัวเองมนุษย์จึงสร้างป้อมปราการเคลื่อนที่ความสูง สามพัน เมตรที่ชื่อว่าแดดก้าขึ้นมาเพื่อต่อกรกับกันโดลุกที่คุกคามมนุษยชาตินะฮะก็อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับไททันเลยสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็จะมีการเล่นลูกเล่นการต่อสู้ที่แบบมีการบินใช้เครื่องช่วยในการบินแล้วก็การต่อสู้ที่แบบค่อนข้างที่จะอารมณ์คล้ายๆกับไททันพอสมควรนะสำหรับเรื่องนี้นะดูดูไปก็เหมือนไททันอีกมิติหนึ่งก็ว่าได้อีกด้านหนึ่งนะก็เป็นอีกแบบนึงของไททันนะฮะส่วนเรื่องความสนุกนะที่ผมดูมาตอนแรกนี่ผมว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะสนุกนะฮะแล้วก็ถูกพูดถึงกันค่อนข้างเยอะมากเลยสำหรับมังงะเรื่องนี้นะฮะถ้าที่ผมไปหาดูนะฮะก็อยากจะลองแนะนำให้ทุกคนได้รับรู้ว่าสำหรับเรื่องนี้ว่ามันสนุกจริงครับบวกกับตัวละครที่ออกมาดีไซน์ค่อนข้างดีพอสมควรนะโดยเฉพาะนางเอกของเรานะที่มือขาดไปข้างหนึ่งนะแล้วที่ผมดูตอนแรกนะก็คืออันนี้ก็คือนางเอกเนี่ยของเราเนี่ยไปโดนอุบัติเหตุมาตอนแรกจนทำให้เสียแขนไปข้างหนึ่งพอตอนโตนางเอกก็จะจะแบบใช้แขนเทียมเหมือนกับแขนกลคนแปรท่าเอออารมณ์เหมือนประมาณนั้นเลยแต่ถ้าที่ผมเห็นนางเอกก็ไม่ได้ถ้าที่ผมดูตอนแรกมานางเอกก็ไม่ได้แสดงฝีมืออะไรมากนะก็ยังเป็นแค่เด็กรับใช้อยู่นะฮะเป็นคนที่แบบคอยเช็ดถูในอะไรป้อมปราการอยู่นะคอยเช็ดถูก็ขอบเนี่ยขอบขอบป้อมปราการนะฮะก็ยังไม่แสดงความสามารถอะไรมากสำหรับตอนแรกแต่ว่าตอนแรกมาก็สนุกแล้วนะฮะก็จะมีการสู้กันโชว์ skill เล็กน้อยนะฮะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะแนนผมก็ยัง ไม่รู้จะให้เท่าไหร่ดีนะ เพราะว่ามันเพิ่งมาตอนแรกนะ ผมให้ราวๆสักประมาณแปดแล้วกันฮะ ก็ไม่รู้นะ หลังหลังจากที่เรื่องนี้ฉายจบแล้วผมอาจจะมาทำคลิปมารู้สึกหลังดูจบก็ได้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็ถ้าทำไปก็คะแนนอาจจะเพิ่มขึ้น ไม่ก็คะแนนอาจจะลดลงนะฮะ แต่ตอนนี้ผมให้แปดก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้ก็แนะนำให้ไปดูนะฮะ ก็จากคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบายโยนาลาแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะฮะ โอเคนะ